โรยหน้าด้วยกะทิเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วครับผมสาคูเปียกลำไยน่าทานมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าขั้นตอนการทำสาคูเปียกลำไยที่ออกมาหน้าตาน่าทานแบบนี้ทำอย่างไรกันบ้าง ไปกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกท่านทำขนมทานกันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ลำไยเยอะเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับผมก็เลยจะมาทำขนม สาคูเปียกลำไยนะครับผมวันนี้เลือกเป็นสาคูเม็ดสีเขียวนะครับ เคยมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าสาคูเม็ดสีเขียวเนี่ย อาจจะมีกลิ่นสาบนะครับผม ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ ที่มีกลิ่นสาบอาจจะเป็นที่ว่า เม็ดสาคูนั้นมีความเก่าแล้วนะครับผมก็ดูตรงที่เม็ดใสนะครับ แล้วก็ไม่มีฝุ่นแป้งนะครับ อันนี้เป็นสาคูใหม่นะครับ ก็จะหอมไม่มีกลิ่นสาบนะครับผมการเลือกซื้อเม็ดสาคูนะครับ สาคูแล้วก็จะมีลำไยนะครับ อันนี้แกะไว้แล้วนะครับผมเนี่ย เอามาโชว์เฉยๆนะครับ แกะไว้แล้ว แล้วก็จะมีกะทิสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวครับผม แล้วก็ความหอมด้วยใบเตยนะครับผม เดี๋ยวลองไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาต้มเม็ดสาคูกันก่อนเลยครับ ใช้น้ำเปล่านะครับ ประมาณ1ลิตรครับ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่สาคูลงไปต้มครับ วันนี้เราใช้สาคู1ถุงนะครับผมก็ประมาณ400 กรัมนะครับผมสำหรับสาคูถุงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รีบกวนทันทีเลยนะครับผมไม่ให้สาคูของเราติดก้นหม้อนะครับ หรือว่าจับตัวกันเป็นก้อนครับ ส่วนของใบเตยนะครับเราก็กวนร่วมกับเม็ดสาคูไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งกวนนานๆนะครับกลิ่นของใบเตยก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ เราใช้ไฟปานกลางนะครับในการกวนเมล็ดสาคูนะครับผมก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าเม็ดสาคูของเราจะใสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาคูเม็ดสีขาวหรือว่าเม็ดสีเขียวนะครับ ก็ใช้วิธีกวนแบบเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากได้สีแบบธรรมชาตินะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้สีขาวนะครับ แล้วก็ปั่นน้ำใบเตยนะครับผมถ้าอยากได้สีเขียวเป็นธรรมชาติ เราก็ใช้เป็นน้ำใบเตยแทนที่จะใช้สาคูสีเขียวแบบนี้นะครับผม ตอนนี้สาคูของเราเริ่มพองตัวขึ้นนะครับ ก็เริ่มหนืดขึ้นนะครับ เนี่ยครับเรายิ่งกวนนะครับเมล็ดสาคูของเราก็เริ่มพองตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะมีความหนืดมากนะครับ ถ้าหนืดมากนะครับ เมล็ดยังไม่ใสยังไม่ได้ที่นะครับ เราก็จะใส่น้ำเปล่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเม็ดจะใสได้ที่นะครับ เอาละครับ เติมน้ำเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวก็จะค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเมล็ดด้านในยังไม่สุกดีนะครับ ยังเป็นเมล็ดขาวๆค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรากวนไปเรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยครับ ครับเนี่ยครับเราก็เติมน้ำเปล่านะครับทีละน้อยแบบนี้นะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมแล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะใส่ได้ที่นะครับ หลังจากที่เรากวนเมล็ดสาคูสักพักนะครับ เราก็เติมน้ำไปเรื่อยแล้วก็กวนไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นตากบตาเขียดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม จากนั้นเราก็จะใส่ ลำไยลงไปนะครับ กวน รวมกันอีกครั้งนะครับผม น้ำตาลทรายขาวเราจะใส่ทีหลังนะครับ เราต้องกวนเม็ดสาคูให้สุกแล้วก็ลำไยให้สุกก่อนนะครับผม ถ้าเราใส่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ก้นหม้อได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ลำไยลงไปนะครับ ถ้ามีความแห้งหรือว่าหนืดเกินไปนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเติมน้ำเปล่าทีละน้อยได้นะครับ กะให้พอดีนะครับ ให้ นุ่มหนึบนะครับผม ไม่ต้องใส่มากจนเละจนเกินไปนะครับผม พอลำไยของเราสุกนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะครับ น้ำตาลทรายขาวของเราวันนี้นะครับ ก็ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ วันนี้ผมใส่ประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะครับ ผมไม่ได้ชั่งนะครับ ก็ตักใส่ช้อนนะครับ ประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เมล็ดสาคูนะครับของเราก็มีความใสหนึบนะครับผมแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผมหนึบนุ่มนะครับ ถ้าใครชอบหวานนะครับชิมก่อนนะครับ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมน้ำตาลตามใจชอบได้นะครับ เอาครับ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยครับ แล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยใสๆพร้อมเสิร์ฟครับ คราวนี้ก็มาดูกะทิกันบ้างนะครับ วันนี้ผมใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับ ประมาณ 250 ml นะครับ ใส่เกลือป่นนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำกะทิมารางไฟนะครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆรางไฟไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยครับ ดูสังเกตด้านข้างนะครับ ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดเป็นเม็ดๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับ เอาแค่กะทิสุกก็พอนะครับ เอาครับกะทิพร้อมแล้วเราก็นำมาราดบนสาคูของเรากันเลยครับ นี่ครับ น่าทานมากๆครับ ถ้าชอบมากก็ใส่มากนะครับผม ถ้าใครชอบน้อยๆก็ใส่นิดเดียวก็พอนะครับ เอาครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สาคูเปียกลำไยน่าทานมากๆเลยครับ ครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นขนมที่ทำง่ายนะครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากลำไยช่วงนี้ก็ถูกนะครับ เมล็ดสาคูถุงเดียวนะครับ ก็ได้ครึ่งหม้อเลยนะครับ ทานกันได้หลายวันนะครับผมหรือว่าทานกันได้ทั้งครอบครัวนะครับผมขนมดีๆก็นำมาฝากกันนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ